ตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนจำนวนมากใช้ช่วงวันหยุดพาครอบครัวเที่ยวชมงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ ที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และโรงละครแห่งชาติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลาย เช่นการแสดงจากศิลปินพื้นบ้าน การแสดงละครนอก การแสดงมหกรรมคอนเสิร์ต การสาธิตอาหารไทยโบราณและชาววัง มีจุดถ่ายภาพย้อนยุคที่ตกแต่งไฟอย่างสวยงาม โดยประชาชนที่เข้าร่วมงานต่างพึงพอใจการจัดงาน กิจกรรมภายในงานรวมถึงการอำนวยความสะดวกจากขสมก.และบริการรถรางนำชมวัดและพิพิธภัณฑ์ 21 แห่ง รอบเกาะรัตนโกสินทร์
จุดแรกที่มาบริการในการลงทะเบียนดีค่ะ น้องๆก็น่ารัก ให้คำอธิบายชัดเจนว่าขึ้นตรงไหนอะไรยังไงมีกี่จุด
มองว่าดีนั่งรถฟรีด้วยมันสะดวกส่วนมากอาจจะมาวัดพระแก้วเนี่ยวัดพระแก้วจะมาบ่อยทุกปีแล้วก็วัดโพด้วยแต่นี่มีโอกาสได้ไปวัดอื่นๆด้วย
งานในครั้งนี้ก็มีความรู้สึกว่าดีนะสามารถได้ชมสถานที่ต่างๆรอบกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตั้งใจมาค่ะเป็นครั้งที่2เลย
คิดว่ารัฐบาลได้จัดทำจุดนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าได้เชิดชูศักยภาพของประเทศของเราว่าพระมหากษัตริย์ในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยได้สร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยให้งดงามความงามของกรุงเทพมหานครสุดยอดมากๆเลยนะครับ
สำหรับงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่ทรงทนุบำรุงบ้านเมือง โดยมีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 241 ปี ประชาชนที่สนใจมาสัมผัสบรรยากาศและชมความงามของโบราณสถานยังสามารถมาได้ถึงวันที่ 25 เมษายนนี้ที่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ขณะที่การจัดกิจกรรมที่สวนสันติชัยปราการจะจัดไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ วาสนาตระเกตรายงาน